สวัสดีครับ ผมบ้านนาstory นะครับ วันนี้ก็ ออกมาดูนาที่ผมได้มีโอกาส ตัดใบข้าวไว้นะ ก็แปลงนี้ วันตัดผมมีวิดีโอที่ผมถ่ายไว้อยู่นะครับ ว่ารกขนาดไหนนะครับ ก็จำนวนไร่ก็ประมาณสี่ไร่นะครับ ก็แปลงที่ผมตัดไป วันนั้นผมใช้เวลาตัดประมาณสามชั่วโมงครับ เสร็จสี่ไร่นะครับ สามชั่วโมงนะ แต่ก็เหนื่อยเอาการอยู่ ก็หลังจากวันนั้น ผ่านไป สี่วันนะครับ สาม สี่วัน อ่ะ สี่วัน ผ่านไปสี่วัน ก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพวันนั้นให้ดูก่อนนะครับ ไป ภาพนี้ก็บันทึกไว้นะครับ ก็เป็นวันตัด อันนั้นตัดมาแล้วครึ่งนึงนะ ส่วนครึ่งนี้ยังไม่ตัดนะครับ ก็หญ้าประมาณนี้ นี่นะครับ หญ้า หญ้าอย่างนั้น นี่นะครับ มีแต่หญ้าเลยนะ เนี่ย ผมก็ไปหญ้าทั้งนั้นนะครับ ก็ นี่นะ วันตัดนะครับ วันตัด อ่ะ เดี๋ยวกลับไป ปัจจุบันกัน โอเคครับ กลับมา อันนี้ ไอ้บิ้งข้างหลังนี้ คือภาพ วิดีโอ ที่ผมถ่ายเก็บไว้นะครับ คือบิ้งนี้ บิ้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ก็แปลงนี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาตัดคือหญ้ารกมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแปลงด้วยกัน ไปกันครับ ก็ หลักๆแล้วแปลงนี้ผม ตัดสินใจตัดเพราะว่า วัชพืชเยอะนะครับ ก็เป็นพวกหญ้า หญ้าที่ผมถ่ายเก็บไว้แหละ อ่ะ นี่นะครับ สังเกตว่า ตัดมาสามวันแล้ว ตอนนี้ เริ่มเห็นข้าวแล้วนะครับ หญ้าที่เราตัดไปก็เริ่ม เริ่มเหลือง เริ่มคุมหน้าดินแล้ว นี่นะ เอ เออ เนี่ย เนี่ย นี่นะครับ ใกล้ความจริงที่สุด นี่นะ ก็ ค่อนข้างขึ้นมายาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเอา เอาบิงนี้ดีกว่า นี่ตัดวันเดียวกันนะครับ ก็หญ้าเนี่ย นี่นะครับ หญ้าเริ่มเน่าแล้วนะครับ เริ่ม แล้วก็ผมเลือกตัดตอนหญ้าออกดอกนะครับ มันจะทำให้ หญ้าจะไม่เติบโตต่อนะครับ ตอนนี้สี่วัน สี่วัน อ่ะ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็นี่นะ รอยตัด นี่นะครับ รอยตัด ก็ความยาวจากรอยตัด นี่นะครับ คืบหนึ่งนะครับ คืบกว่า ก็แปลงนี้นี่ที่แรกมองแทบไม่เห็นข้าวเลยนะครับ ก็หลังจากที่ตัดไปก็ ข้าวก็ขึ้นมาสวยนะครับ ถือว่าสวยเลย มองเห็นข้าวชัดเลยนะครับ รอบนี้ ก็ เห็นผลนะครับ การตัด ทำลายวัชพืช แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ตัดให้สูงกว่าสะดือข้าวนะครับ สำหรับข้าวที่มีอายุแล้วนะนี่อย่างพวกนี้ ข้าวมันเริ่มเริ่มสูงแล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกตัด ตัดที่เหนือสะบือสะดือข้าว แต่ให้ต่ำกว่า ให้ต่ำกว่าดอกหญ้านะครับ มันจะมันจะตัดได้พอดีครับ สะดือข้าวตรงไหน สะดือข้าวตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ก็นี่นะ ตรงนี้นะสะดือข้าว ผมเรียกสะดือข้าวที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะ ตรงที่มันแตกแตกตรงเนี้ย ถ้าเราตัดตัดต่ำเกินไปนะครับ ตอนนี้ข้าวเราตอนนี้มัน มันจะหมดเดือนกันยาแล้วนะครับ มันใกล้ใกล้จะได้อายุแล้วใกล้ ใกล้จะได้อายุที่จะ เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ มันก็ จะมีผลกระทบนะครับ ต่อ ต่อข้าวของเรา ผมก็เลยเลือก ตัดแบบ สูงกว่าสะดือข้าวนิดนึงนะครับ ก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ เหลือไว้ จากสะดือข้าวนะ ก็ แปลงนี้ ตัดออกแล้วก็สวยนะครับหญ้าไม่มีแล้ว หญ้าหายหมดแล้วนะครับ ก็เนี่ย สี่ไร่ที่แรกโอ้โห จะได้ข้าวไหมนะครับ นี่นะ ข้างหลังผมเนี่ย ผมตัดตัดหมดเลยนะครับสองฝั่ง นี่นะ ทีแรกก็มีแต่หญ้ามองมองไม่เห็นข้าวครับ ก็ เป็นการยืนยันว่าการตัด ตัด ใบข้าวเนี่ย สามารถกำจัดวัชพืชได้นะครับ ก็ ผมยืนยันได้เลยว่ากำจัดได้นะ พวก พวกหญ้าที่สูงกว่าข้าวเนี่ย เราตัดใบทิ้ง มันก็จะโดน โดนพวกดอกพวกอะไร ถ้าให้ดีเลือกตัดตอนหญ้าแก่นะครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันจะแก่ก่อนข้าว เราก็ตัด ตัดเสร็จเดี๋ยวข้าวมันจะงอกใหม่ ไม่ต้องกลัวครับ ข้าวงอกใหม่แน่นอน ผมยืนยันได้ ไวด้วย เนี่ย บิ่งเนี่ย แต่ก็ไม่สวยนะครับ บิ่งเนี่ย พอผมตัดมา ตัดใบข้าว เห็นแต่ข้าวเลยครับ ไม่มีหญ้าเลยครับเนี่ย นี่นะ กำลังแทงใบไหม้นะ บิ่งเนี่ย นี่นะครับ ตัดขึ้นมาเลย แตกใหม่เสมอเปี้ย สวยเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต แปลงนี้เฉยๆว่า ยืนยันว่า ผมตัดมาสองสามแปลงแล้วปีนี้ผมปีแรกที่ตัดนะครับ ก็ เป็นหญ้าเยอะทั้งทั้งสองแปลง ก็ หมดปัญหาเรื่องหญ้าทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนออกรวงกันว่าเป็นไง ก็ฝากกดติดตามที่ช่องบ้านนาstory นะครับ ตอนนี้หนึ่งหมื่นกว่าซับแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปกันครับ